สวัสดีครับทุกคนอันนี้กะต่อจากคลิปหุงข้าวนะครับ นี่ครับบอกว่าสิมาแกงเห็ดปวกนะครับนี่ครับ เห็ดเห็ดปวกแซ่บๆนัวๆหวานๆจ่อยๆครับ เราก็จะเอาน้ำใส่หม้อไปเลยนะครับควรก็จะไปทางอื่นก็ไม่ไปครับ ควรอยู่หมองไหนควรก็ไปอยู่หมองนั่นครับ
อ๋อ
เห็ดปวกนี่เขาไม่ต้องใส่อหย่างมากมายนะครับเพราะว่ามันจะเสียรสชาติเห็ดปวกครับ ใส่แค่ตำพริกใส่แค่อย่างเดียวครับแล้วก็เขาก็จะปรุงครับ ใส่แค่ปลาแดกผงชูรสเกลือเท่านั้นแหละครับเขาก็ใส่ผงชูรสไปเลยนะครับ
โอ้
น้ำปลาแดกแซ่บปลาร้านัวครับถ้าใส่เยอะก็แซ่บเยอะครับถ้าใส่น้อยก็แซ่บน้อยครับเพราะว่าน้ำปลาร้านี่สำคัญที่สุดในอาหารเลยครับ ถ้าบ่ใส่สิบ่แซ่บครับ
พอก่อนลูก
ใส่เกลือนิดหน่อยครับเพิ่มความเค็มครับ ไปครับเราก็ยกหม้อไปตั้งไฟเลยครับ แบบนี้หม้อมันก็สีดำได้แม่
บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวบักหล้าขัด
ฮะ
<laughs>
มาครับได้แล้วเขาก็ใส่ผักอีตูกับลูกโดดเลยนะครับ นี่ครับแกงเห็ดปวกฝีมือบักหลาเองครับทุกคน อีพ่อยกมาเทให้หลาเลยครับ
พร้อมแล้วยังครับ
พร้อมแล้วครับ พร้อมเสมอครับผม มาครับทุกคนแกงเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้บักหลาก็จะมากินข้าวกับพระอาทิตย์ตกสวยๆครับ กับอันนี้ครับแกงเห็ดปวกบักหลาแกงเองครับแล้วก็อันนี้ครับกับข้าวบักหลาหุงเองครับทุกคนว่าบักหลาเก่งบ่ครับเดี๋ยวบักหลาซิมมึงก่อนครับมันแซ่บแซ่บบ่ครับ มาครับมาครับมาชิมน้ำกันครับ
เอาเด่นร้อนเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บครับ โอ้โหมาครับแกงเห็ดปวกฝีมือใครไม่รู้ครับน่ากินมากเลยครับมึงครับน้องน้องท้ายลกครับ ชื่นใจ อันนี้เขาบอกว่าหุงเองนะครับแม่ก็ปอกคอยมึงไก่ๆครับ เดี๋ยวเอาน้ำซาวก่อนครับ ซิมคำแรกรู้สึกแสบไหม
รู้สึกแซ่บเลย
โอ้ย น้ำมันก็แสบนะครับ
เสียงไปใส่ครับ
อืม นี่ครับนี่ครับ ฟอฟกินครับไม่สิมืดนะครับ ตอนจับทางมันเป็นระยางครับมันเป็นปลายางครับ นี่ครับนี่ครับ อืม ลูกโดดบอกว่าก็กินนะครับทุกคนคนเก่งครับกินอีหยังก็กินมาทุกอย่างนะครับ เอาตักไปเลยจักเทีย อืม
เอาล่ะ
เห็ดปวกกัดไปหวานจ้อยจ้อยแล้วครับ ลูกโดดยี่ห้อนี่เป็นอย่างมันคือเผ็ดไม่รู้ครับ
แม่บอกว่าให้กินหน่วยน้อยๆอย่าไปกินหน่วยใหญ่มันก็เผ็ดตัว
เดี๋ยวกินให้ทำหน่อยๆก่อน แซ่บอยู่ครับแต่ว่าเผ็ดครับเมื่อกี้กินลูกโดดไปครับ นี่ครับเหลือนิดเดียวครับ ทุกคนคลิปนี้บอกลาก็ขอตกแค่นี้นะครับเพราะว่ามันจะหมดแล้วครับกลัวจะหมดบ้านครับ
บรรยากาศสวยอะ
แกงเห็ดนี่กะว่าไปกินที่บ้านต่อนะครับ คลิปนี้บอกลาก็ขอตัวแค่นี้นะครับบอกลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บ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 ครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน เตรียมตัวกลับบ้านครับทุกคน ไปกันครับกลับบ้านกันครับ มันคือคือแล้วครับ นี่ครับกำลังสิมืดครับ แม่กล้องแม่คือสว่างเลย นี่ครับทางครับมิตรปลา